สวัสดีค่ะปูเป้ KK Property นะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตหน้างานนะคะ บ้านหลังนี้ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีการต่อเติมนะคะยื่นออกมาด้านหน้านะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดทึบหมดเลยนะคะ จะเป็นบานเลื่อนสองด้านเลยนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างสองฝั่งนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะเข้ามาดูข้างในค่ะทุกคน นะ นี่ค่ะ อันนี้นะทุกคนนะ นี่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีทาเป็นสีขาวนะคะ วันนี้เราก็มีการ เก็บรายละเอียดทาสีหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ มาดูฝั่งด้านในตรงนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ ก็จะมีการเก็บงานสีนะคะนิดๆหน่อยๆนะตามนี้นะคะเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะยังไม่มีนะนี่เราก็ก่อผนังขึ้นมาใหม่นะคะ ติดตั้งฝ้านะคะใส่ดาวไลท์นะ มีสวิตช์ไฟอะไรให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็จะมีทำให้เหมือนกันนะ ฝั่งบ้านนู้นก็คล้ายๆกันนะทุกคนนะบ้านนู้นค่ะ ก็จะเป็นบ้านแฝดนะทุกคนนะมาแล้วไงเหมือนกันนะทั้งสองฝั่งนะคะเอามาดูหลังนี้ค่ะนี่ วันนั้นนะคะยังไม่มี ผ้าม่านนะคะ วันนี้เรามีผ้าม่านแล้วนะคะขออนุญาตถอดรองเท้านะคะตอนนั้นวันนั้นไม่มีผ้าม่านแล้ววันนี้มีผ้าม่านแล้วทุกคนติดตั้งผ้าม่านเป็นสีแบบ สีฟ้านะทุกคนนะเข้ามาทางนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าม่านตามนี้นะคะ สีฟ้าสวยงามนะคะ พร้อมอยู่ค่ะทุกคนบ้านหลังนี้ขายไปแล้วนะคะ ให้มาดูอัปเดตนะคะว่า เราทำถึงไหนแล้วนะคะใกล้เสร็จแล้วนะเข้ามาดูด้านในค่ะ ด้านในวันนี้นะคะนี่ ก็จะมีการ ติดตั้ง อะไร นะคะ ผ้าม่านนะคะทำผ้าม่านนะคะติดตั้งผ้าม่านให้หมดแล้วทั้งหลังนะวันนั้นยังไม่ได้ติดนะคะ ก็คือพร้อมเข้าอยู่นะคะทุกคนเป็นผ้าม่านสีฟ้าน้ำทะเลนะคะกัน UV นะคะตามนี้เลยนะคะมาดูฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วทุกคนนะคะตามนี้นะห้องน้ำนะคะ เราก็จะปูพื้นแล้วก็ผนังติดตั้งให้ใหม่หมดทำหมดทั้งหลังเลยนะคะ เข้ามาดูฝั่งนี้ค่ะทุกคน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะมีติดตั้งผ้าม่านให้หมดเลยทั้งหลังนะคะ ไฟฟ้าน้ำฝ้านะคะ พื้นค่ะทาสีนะคะเคาน์เตอร์ครัวนะคะห้องนี้ค่ะ ตามนี้นะคะ นี่ ตามนี้นะคะ โอเคค่ะ มาดู นี่คืออะไรลืมไปบอกเรื่องบอกไปของเราก็จะมีฟรีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโซฟาให้ด้วยนะคะของเราเป็นโซฟาแบบพื้นยาวเลยนะคะ เป็นรูปตัว L ค่ะ ยาวประมาณ2 เมตร 20นะคะ แล้วก็แบบยาวนะอันนี้ก็จะเป็นที่วางขานะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ทุกคนมาดูข้างบนตรงนี้นะคะ นี่ ก็จะมีบันไดขึ้นไปห้องใต้หลังคานะคะ นี่ค่ะถ้าเรา ดูด้านล่างก็จะเป็น พื้นที่ใช้สอยเยอะอยู่นะคะ จะเป็น ห้องใต้หลังคาเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ตามนี้นะนี่ค่ะ นี่โอ้โหน่ารักไหมตามนี้นะคะ ขึ้นมานะคะ ห้องของเรานะคะ เปิดไม้ทางนี้ค่ะโอ้ยมีผ้าม่านด้วยนะคะ คืออะไรอันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าบ้านนะทุกคนก็จะมีผ้าม่านติดตั้งให้แล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะ ตามนี้ค่ะ อาจจะเป็นด้านหน้าบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องใต้หลังคาที่อยู่ ชั้นบนนะคะ ทุกคนนะคะ